สวัสดีเด้อจ้าเอ้ย Tutaphafan ค่ะ ถ่ายนกอันชีวิตนกน้อยอันหน้าหนาวอยู่ยุโรปมาเบิ่งเนี่ยค่ะ อยู่หลังเฮียนเอ้ยตุ๊กตานี่ เพิ่นมาดีเดี๋ยวเอ้ยก็เลยถ่ายให้เบิ่ง ชีวิตธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ นี่ มันหนาวอยู่ค่ะ เบิ่งอันหมอกลง ตอนนี้ก็ประมาณอันสี่โมงแลงเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าหนาว มื้อนี้เพิ่นว่าอากาศดีก็ ตอนเช้าๆก็สิบองศาฮอดสิบเอ็ดองศา แดดออกหน่อยนึงอยู่ที่นี่ก็ได้ มันเป็นเมืองหนาวบ่ติเหรอคะ เมืองหนาว มื้อเช้านี้ก็หน้ารถก็คำพุ่นละบ่มีอันบ่ได้จอดลงรถก็ได้อัน ได้ถากน้ำแข็งออกนำหน้ารถเด้อค่ะ เพราะรถเป็นน้ำแข็งหมดเลย อ่าเบิ่งถ่ายอัน อันคู่รักคู่นี้เบิ่งเด้อก็เตอพันอัน อยู่กันดีแท้นี่นี่นี่ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้มันบ่ค่อยมีลมปานเลยค่ะ มันก็เลยอัน มันก็เลยบ่ดูบ่ค่อยดูบ่ดูบ่ค่อยหนาวปานเลยซินี่นะ คันมื้อละมีลมนี่แฮ่งหนาว นกก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะ พากันอยู่สองคนนั้น สงสัยอัน เป็นแฟนกันอันนี้เอ้ยว่าหั่น พากันอยู่เนาะค่ะเนาะสองคนก็ ก็คือคนนี่บ่เนาะค่ะนี่ชีวิตก็ได้ มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งแม่นบ่นี่ อันชีวิตอัน หน้าหนาวอันของนกอยู่นำยุโรปเนาะจ้ะเน้อนี่ เห็นว่าน่ารักเอ้อก็เลยถ่ายไว้ให้เบิ่ง ไปแล้วจ้ะ เอาส่ำนี้เด้อค่ะ สไตล์เอิ้ก Tutaphafan Jumpa